FM เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบมาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรอ่า
พระอาจารย์คะวันนี้อาสาฬหบูชานะคะก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
อ่า ก็วันนี้จะให้ฟัง อ่าพุทธวจนะบทที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะ เราจะได้ทราบว่าการเห็นธรรมคืออะไรและการเห็นพระองค์หมายถึงอะไรนะ ก็จะมีหลายพระสูตรสั้นๆให้พวกเราได้ทราบที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะ พระองค์ตรัสว่าอย่าเลยวักกะลิ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ วักกะลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม วักกะลิ เพราะว่าเมื่อเห็นธรรมอยู่ก็คือเห็นเรา เมื่อเห็นเราอยู่ก็คือเห็นธรรม ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุจับชายสังกติ เดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌา มีกามราคะกล้า มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ เป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่เป็นสมาธิ แกว่งไปแกว่งมา ไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกขุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา แม้เราก็อยู่ไกลจากภิกขุนั้นโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะว่าภิกขุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่า ไม่เห็นเรา นะ อันนี้ก็เป็น บทหนึ่ง อีกบทหนึ่งเนี่ยพระองค์แสดงเรื่องของ <coughs> การที่เห็นธรรมหมายถึงเห็นอะไร พระองค์ตรัสว่าโยปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท นะดังนั้นการเห็น เหตุปัจจัยของการเกิดขึ้น และเหตุปัจจัยของการดับไป นั้นก็ชื่อว่าผู้นั้นเห็นธรรมเพราะตัวนี้คือตัวธรรมะ คือสัจจะความจริงของธรรมชาติที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือที่พระองค์เปล่งอุทานว่า โกธัญโย นะ อัญญาสิวัตโพโกธัญโย อัญญาสิวัตโพ โกธัญโยติ ก็คือแปลว่าโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณทัญญะได้รู้แล้วหนอนะ ได้รู้อะไร นะ พระอัญญาโกณทัญญะได้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็คือการที่ ปัญจวัคคีย์ที่ชื่อโกณทัญญะนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง ก็ ฝากข้อธรรมเรื่องผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราไว้เพียงเท่านี้นะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าหลายปีที่ผ่านมา หาเวลาไปปฏิบัติธรรมประมาณสักปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ทีนี้สิ่งที่เขาได้พบกับตัวเองก็คือว่าเวลาที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยความสงบสุขทางใจ
อือฮึ
ได้ประมาณ แปดถึงเก้า จากเต็มสิบนะคะ แต่เวลาที่กลับมาทำงาน
อือฮึ
กลับมาอยู่ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าความสงบสุขทางใจเนี่ยมันเหลือประมาณ สี่ถึงห้า ก็เลยมีความคิดว่าหรือว่าจะต้องจะต้องออกบวชดี
อือฮึ
กำลังตัดสินใจอยู่
อือฮึ
อยากจะขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยอะค่ะ
ก็อยู่ที่เอ่อ จุดมุ่งหมายหรือนโยบายชีวิตของเราอะนะ เพราะว่าการจะได้มรรคผลนิพพานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้นะ ความเป็นโสดาบัน เป็นได้แม้คลองเรือนอยู่ อย่างที่พระองค์ตรัสกับช่างไม้ว่าช่างไม้ ถ้าเธอมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระธรรม เลื่อมใสไม่หวั่นไหวในองค์พระสงฆ์นะ และเธอมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาค่านปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทาน อยู่ครองเรือน นะ อยู่ครองเรือนไปของเธออย่างนี้แหละ เธอคือโสดาบันนะ ดังนั้นถ้าเรามุ่งหวังการหลุดพ้นอย่างน้อยเป็นอริยบุคคลขั้นต้นแน่ๆนะ ซึ่งเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเนี่ย คือโสดาบันเนี่ย ภายใต้การอยู่ในครัวเรือนครอบครัวของเราเนี่ย ก็เพียงพอโดยการที่เรามีศีลห้าบริบูรณ์ หรือมีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ และมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่าง การที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วทำได้ยาก นะต้องการจะปลงผมและหนวดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกความพร้อมของเรา ถ้าเรามีครอบครัวมีความรับผิดชอบมีลูกภรรยาต้องเลี้ยงดูเนี่ยเราก็ เลี้ยงดูดูแลครอบครัวเราเราก่อนได้นะเหมือนกับคติกาละเนี่ยซึ่งเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้วเนี่ย นะ อ่า ถูกเพื่อนชวนไปยังไม่บวชเลย นะ อืมเขาก็บอกเขามีมารดาบิดาที่ยังตาบอด ทั้งสองข้างเนี่ยทั้งสองคนเลยทั้งมารดาบิดายังต้องเลี้ยงดูดูแลเขาก็พยายามดูแลครอบครัวของเขา แต่เขาคือผู้ที่เป็นอริยบุคคลขั้นที่สามแล้วนะซึ่งพระเจ้าพยากรณ์ไว้อย่างนี้เป็นต้นก็ยกตัวอย่างให้แล้วแต่ทางเขาตัดสินใจเนาะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้ต้องทำงานกับคนที่คิดลบมองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ต้องติดต่อเกี่ยวข้องกันอยู่เป็นประจำบางทีรู้สึกเหนื่อยกับคนแบบนี้นะคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าเราควรจะวางใจยังไงดีอะคะ
ก็ ไม่เป็นไรนะโดยปกติพุทธเจ้าก็จะให้หลีกจากคนพาลนะก็พยายามเกี่ยวข้องให้น้อยเกี่ยวข้องเท่าที่จำเป็นนะ แล้วก็พยายามใช้สันเลขธรรมให้มาก นะก็คือขัดเกลาตนเองไม่ไปขัดเกลาคนอื่น เห็นใครก็ทำไม่ดีเราก็พิจารณาว่าเราจะไม่ทำแบบนั้น นะน้อมเข้ามาสู่ตัวเอง แล้วก็ฝึกตนเองว่าจะไม่ทำอย่างที่เราเห็นมาได้ยินมา ได้รู้ได้สัมผัสมาอย่างเงี้ย ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เรารับรู้รับเห็นรับทราบรับฟังมาเนี่ยเราจะไม่ทำสิ่งนั้นนะมาฝึกขัดเกลาตัวเราเองอันนี้พระองค์จะเรียกว่าสัลเลขธรรม ก็จะไม่ต้องไปกระทบกับใครๆในสังคมด้วย แล้วก็ให้พยายามเป็นผู้อยู่อย่างอยู่ผู้เดียวนะ แม้จะเกลื่อนกลนไปด้วย บริษัทบริวารมากมายเนี่ยนะแต่ถ้าเรา สำรวมอินทรีย์ตั้งจิตไว้ในกายนะพยายามอยู่กับปัจจุบันเรื่อยๆเสมอๆเนี่ยเราก็จะสามารถอยู่กับ สภาพแวดล้อมต่างๆได้นะไม่ ไม่มีปัญหาใดๆนะพยายาม กลับมาอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ตั้งใจทำคุณงามความดีต่อไปนะ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปฝากคำถามเข้ามาสองข้อนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า อยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์เรื่องอาหารสี่ในส่วนที่เป็นมโนสัญเจตนาหารและวิญญาหารเขาบอกว่ายังไม่เข้าใจในสองข้อนี้ค่ะพระอาจารย์
อืม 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 อืมอืม ก็ในส่วนของมโนสัญเจตนาหารเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวความคิดนะสัญญาสังขารนะ เพราะในผัสสะอาหารอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของกัปพลีการอาหารอาหารคือคำข้าว อันที่สองก็คือผัสสะอาหารอาหารคือผัสสะซึ่งจะเป็นผู้ที่สามารถกำหนดรู้เรื่องของเวทนาได้ เวทนาสามคือสุขทุกข์เฉยๆ ส่วนมโนสัญเจตนาอาหารเนี่ยก็คือมองมาที่เรื่องของสัญญาสังขารนะ ความคิดปรุงไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง ซึ่งตรงนี้ จะเป็นเหตุให้ผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้ตัณหาสามได้นะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาได้นะซึ่งก็สามารถปฏิบัติอย่างนี้จนกระทั่งหลุดพ้นได้นะดังนั้นมโนสัญเจตนาหารเนี่ยมุ่งไปดูเรื่องของตัวความคิดนะและให้เห็นถึงความอยาก ไปตามความคิดนะเวลาเราคิดอะไรเราก็อยาก นะไปตามความปรุงแต่งนั้นๆ ก็ให้เราพยายามละนันทิพยายามฝืนพยายามสำรวมอินทรีย์ พยายามตั้งจิตอยู่กับกายลมหายใจให้มากทำให้มากเจริญให้มากนะก็จะสามารถ ละตัวตัณหาได้และจะเข้าใจเรื่องของมโนสัญเจตนาหาร ส่วนวิญญาณอาหารเนี่ยก็คือผู้ที่จะสามารถกำหนดรู้การเกิดดับของนามรูปได้ถ้าเราเห็นการทำงานของวิญญาณ ตัวจิตของเรานี่แหละที่มันไปรู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้ เช่นขณะที่มันเพลินไปในเรื่องของความคิดเนี่ย พระองค์บอกเราจะเห็นสมุทัย ความคิดที่ไม่เคยมี มีปรากฏขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่สักพักแล้วมันก็ดับไปเดี๋ยวมันก็ไปคิดเรื่องใหม่ แล้วก็ตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับไปทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนัตตาทั้งหมด นะอันเนี้ยเราจะเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแต่นามกับรูปซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนเกิดดับทั้งสิ้นถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยก็ชื่อว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนะ เป็นเข้าถึงความเป็นโสดาบันได้ก็พยายามทำย้ำตรงเนี้ยทำให้มากเจริญให้มากก็เห็นสองข้อนี้พุทธเจ้าก็บอกไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำเพียงแค่นี้ก็ ก็หลุดพ้นได้แล้วนะก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ พระอาจารย์คะข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ฝึกทำอานาปานสติแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นนะรู้สึกนิ่งมากขึ้นทีนี้อยากจะทำปฐมฌานแต่ว่ายังทำไม่ได้ก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยอะค่ะ
ตัวปฐมฌานเนี่ยเราต้องพยายามฝึกการใคร่ครวญธรรมนะ อย่างการใคร่ครวญ ขันธ์ห้าโดยความเป็นธาตุบ้าง ใคร่ครวญโดยความเป็นอายตนะบ้าง ใคร่ครวญในปฏิจจสมุปปาโทบ้างนะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ เรา เริ่มเห็นจริงตามธรรมที่พระเจ้าทรงตรัส นะ แล้วเมื่อเราเห็นจริงตามนั้นเนี่ยปิติจะเกิดสุขจะเกิดจิตจะตั้งมั่น อันนี้จะเริ่มเข้าปฐมฌานได้ทุติยฌานตติยฌานได้ ฉะนั้นปฐมฌานเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ ธรรมคือวิตกวิจาร วิตกวิจารเนี่ยไม่ใช่เป็นไปในทางอกุศล เพราะปฐมฌานเนี่ยต้องละอกุศลได้แล้ว การปฏิบัติเบียดเบียนหรือนิวรณ์ห้าเนี่ยต้องไม่มี นะเมื่อเรานั่งรู้ลมหายใจหรือการใคร่ครวญธรรมไปเรื่อยๆแล้วแต่เราถนัดแบบไหนนะ แล้วเราก็พยายาม ใคร่ครวญธรรมะ ข้อต่างๆที่พระเจ้าทรงตรัสนะ เมื่อเราใคร่ครวญ มาในระดับหนึ่งที่มากพอเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจ ตามที่พระเจ้าทรงตรัสนั้นตามที่เราใคร่ครวญนั้นเนี่ยปีติเกิดปีติจะเกิดสุขจะเกิดจิตจะตั้งมั่นเราจะเริ่มได้ปฐมฌานและเราจะ เห็นเป็น ปัจจตังรู้เฉพาะตนของเราอ๋อปฐมฌานเป็นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้ยากเกินไปนะก็เป็นองค์ธรรมที่พื้นฐานที่น่าน่าจะได้กันเป็นปกติด้วยซ้ำนะก็ลองฝึกดูทำดูคิดว่าน่าจะได้อยู่เนาะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เขาทำบุญทำทานเนี่ยนะคะเขาจะตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เขาโชคดีถูกหวยมีลาภลอยอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิต
อืม
ก็เลยสงสัยว่าการที่เราตั้งจิตแบบเนี้ยมันมีโอกาสจะเป็นจริงหรือว่าเป็นไปได้หรือเปล่าอะคะ
อืม ก็เป็นไปได้นะเพราะเราสร้างเหตุคือการให้ทานแต่ก็อยู่ที่ว่าทานนั้นเนี่ยเราให้กับใคร เราให้กับ สัตว์เดรัจฉานหรือเราให้แบบไม่มีผู้รับ เช่นให้กับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ให้กับกองไฟอย่างนี้อันนี้ไม่มีผู้รับ นะหรือให้กับสัตว์เดรัจฉานให้กับคนทุศีลหรือเปล่าให้กับคนมีศีลหรือเปล่าหรือให้กับผู้ปราศจากกามหรือให้กับอริยะ ซึ่งผลก็ได้ต่างกันไปนะแล้วก็ เราวางจิตแบบไหนถ้าวางจิตในลักษณะที่บอกมาเนี่ยก็เป็นลักษณะ ของการวางจิตแบบแรกที่พระองค์ตรัสกับสารีบุตรว่าปุถุชนเนี่ยเขาก็จะคิดอย่างนี้แหละ เขาจะหวังผลในทานเขาจะมีจิตผูกพันในผลเขาจะมุ่งการสั่งสมเขาจะคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ซึ่งเขาก็จะได้รับวิบากตรงนั้นเช่นเขาจะได้รับผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่ที่เขาจะได้ก็คือไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อเขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นอาคามี อาคามีหมายถึงผู้ที่ยังต้องกลับมาในสังสารวัฏ ไม่พ้นจากนรกกำเนิด ไหนนะมนุษย์เทวดาก็ต้องเวียนเกิดในห้าคติเนี่ยนะดังนั้นก็คือไม่พ้นทุกขตินั่นเอง ดังนั้นพระศาสดาจึงบอกเวลาให้ทานเนี่ยให้เธอตั้งจิต ละความตระหนี่เป็นมลทินมองมาที่ใจของเราว่าเราจะละความตระหนี่ คือให้ของที่ให้ได้โดยยากให้แล้วจะไม่คิดเอาคืนอย่างนี้เป็นต้นนะอันนั้นน่ะเราจะได้อานิสงส์ที่พระเจ้าบอกว่าได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่อานิสงส์ใหญ่ก็คือจะได้ความเป็นอริยบุคคลแล้วก็จะมีโอกาสปรินิพพานในอนาคตนะอืม
ค่ะวันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
อ่า อ่าเจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ